Learn Thai happily. So, Adi hi guys, you are watching Learn Thai Happily with me, Stang. In this video, I'm going to teach you about how to say can like Thai native speakers. If you would like to translate can in the Thai language, you can translate them into meanings like die or pen. And the first part, I would like to recommend this. สาม,มารถ bla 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 ได้สาม,มารถบลาบลาบลาได้ means can in English สาม,มารถบลาบลาบลาได้ it is possible for somebody or something to do something you can learn how to say t h i s p h r a s e from these examples ฉันเพิ่งซื้อกล้องใหม่ฉันสาม,มารถถ่ายรูป คุณได้ฉันเพิ่งซื้อกล้องใหม่ฉันสามารถถ่ายรูปคุณได้ฉันเพิ่งซื้อ means I've just bought กล้องใหม่ means a new camera ฉันสามารถ means I can ถ่ายรูปคุณได้ means take a photo of you เธอชอบฟัง เพลงนี้เธอสามารถร้องเพลงนี้ได้เธอชอบฟังเพลงนี้เธอสามารถร้องเพลงนี้ได้เธอชอบฟัง means she likes listening to เพลงนี้ means this song เธอสามารถร้อง means she can sing เพลงนี้ได้ means the song นี่คือรถของพ่อฉันฉันสามารถขับรถคันนี้ได้นี่คือรถของพ่อฉันฉันสามารถขับรถคันนี้ได้นี่คือ means this is รถของพ่อฉัน means my father's car ฉันสามารถขับ means I can drive รถคันนี้ได้ means the car เขาชอบดูซีรีส์ไทยเขาสามารถพูดภาษาไทยได้ไม่กี่คำเขาชอบดูซีรีส์ไทยเขาสามารถพูด ภาษาไทยได้ไม่กี่คำเขาชอบดู means he likes watching ซีรี e ์ t h a means Thai series เขาสามารถพูด means he can speak ภาษาไทยได้ไม่กี่คำ means a few Thai words or if you think สามารถ bla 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 ได้ is quite w r o n g you can make it shorter like this blah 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 dai. you can learn how to say this phrase from these examples shan hui shan kin man dai tang mot. shan hiu. shan kin man dai tang mot. shan hiu means i'm hungry shan kin means i can eat mandai thang means them all ฉันเพิ่งซื้อกระทะใหม่ฉันทำข้าวผัดได้ฉันเพิ่งซื้อกระทะใหม่ฉันทำข้าวผัดได้ฉันเพิ่งซื้อ means I've just bought กระทะใหม่ means a new pan ฉันทำ means I can make ข้าวผัดได้ means f r i e d rice เขาชอบเพลงนี้เขาร้องเพลงนี้ได้เขาชอบเพลงนี้เขาร้องเพลงนี้ได้เขาชอบ means he likes เพลงนี้ means this song เขาร้อง means he can sing เพลงนี้ได้ means the song and the next word is สามารถ bla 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 เป็นสามารถ bla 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 เป็น means can in English สามารถ bla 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 เป็น is the sense of knowing how to do something when you have some skill or some experience to do something you can learn how to say this phrase from these examples เขาเป็นช่างภาพมืออาชีพ เขาสามารถถ่ายรูปเป็นเขาเป็นช่างภาพมืออาชีพเขาสามารถถ่ายรูปเป็นเขาเป็น means he is ช่างภาพมืออาชีพ means a professional photographer เขาสามารถ means he can ถ่ายรูปเป็น means take photos เขา เป็นนักร้องในอังกฤษมา5ปีเขาจึงสามารถร้องเพลงภาษาอังกฤษเป็นเขาเป็นนักร้องในอังกฤษมา5ปีเขาจึงสามารถร้องเพลงภาษาอังกฤษเป็นเขาเป็นนักร้อง means he has been a singer ในอังกฤษ means in England มา5ปี means for five years เขาจึงสามารถร้อง means so he can sing เพลงภาษาอังกฤษเป็น means English songs เขาเป็นคนขับแท็กซี่เขาสามารถขับรถเป็นเขาเป็นคนขับแท็กซี่ เขาสามารถขับรถเป็นเขาเป็น means he is คนขับแท็กซี่ means a taxi driver เขาสามารถ means he can ขับรถเป็น means d r i v e สตังเป็นครูภาษาไทยเขาสามารถเขียนประโยคภาษาไทยเป็น สตังเป็นครูภาษาไทยเขาสามารถเขียนประโยคภาษาไทยเป็นสตังเป็น means สตัง is ครูภาษาไทย means a Thai teacher เขาสามารถเขียน means he can write ประโยคภาษาไทยเป็น means Thai sentences. if you think สามารถ blah blah b l a เป็น is quite long, you can make it shorter like this blah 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 เป็น you can learn how to say this word from t h i s e example sentences. ค ah ุณเป็นพ่อครัวคุณทำอาหารไทยเป็นคุณเป็นพ่อครัวคุณทำอาหารไทยเป็นคุณเป็น means you are พ่อครัว means a cook คุณทำ means you can cook อาหารไทยเป็น means Thai food เขาเป็นพิธีกรรายการทีวีเขาพูดหน้ากล้องเป็นเขาเป็นพิธีกรรายการทีวีเขาพูดหน้ากล้องเป็นเขาเป็น means he is พิธีกรรายการทีวี means a TV host เขาพูด means he can speak หน้ากล้องเป็น means in front of the camera ฉันเรียนภาษาไทยมา5ปีแล้วฉันพูดภาษาไทยเป็นฉันเรียนภาษาไทยมา5ปีแล้ว ฉันพูดภาษาไทยเป็นฉันเรียน means I have studied ภาษาไทย means Thai language มา5ปีแล้ว means for five years ฉันพูด I can speak ภาษาไทยเป็น means Thai or Thai language These are the ways to say can in the Thai language like native speakers. If you have any question about how to say can like me or other Thai people. You can ask me in the comment, I will answer your question and try to make you understand more. Or if you would like to suggest me any topics about the Thai language or Thai culture or everything about Thailand, you can leave your suggestion in the comment too. I will be your suggestion to make a video and teach you on my YouTube channel or other platforms. So you can learn Thai with me, it's so easy. Please subscribe my channel Learn Thai Happily. and click the bell icon for getting the notification of my new videos in the future that I will post from Sunday to Friday so I would like to say that before in the video in Thai ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผมพูดภาษาไทยกับผมและดูผมแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ 넌 o 한 c 이